ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จงขาดสะบั้น ย่า
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
เฮีย
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ยอ แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ย่าย่าได้เวลาเป็นตัน
ตายซะ
เยอะ
จงกลายเป็นเท่าธุลี
อ๋อ กิเลสดับศูนย์
จงสัมผัสความพิโรธ
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
แสงแห่งการพิทักษ์เฮีย
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก ฮะ
ธงแห่งชัยชนะที่ยอมไปด้วยเลือด
ได้เวลาเป็นตัน
แทงทะลุให้หมด
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ส่งเสริมคุณธรรม
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
จงขาดสะบั้น ย่า
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
จงกลายเป็นเท่าธุลี จงสัมผัสความพิโรธ
เยอะ
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
คุณธรรมพิพากษา
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
แสงแห่งข้าจงแผดเผาความชั่ว
จงดูซะหอกแห่งเพลิง
เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน จงคุกเข่า
สามสามสี่ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊ม
แทงทะลุให้หมด
จงกลายเป็นเท่าทุลี
ขอให้ ชอดช่วงน่าตลกสิ้นดี
กำจัดปีศาจ
ได้เวลาปิดทาง
ขอให้ ชอดช่วงอีกครั้งน่าตลกสิ้นดีธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
อ๋อ กิเลสดับศูนย์
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง
แสงแห่งการพิทักษ์ ยา
บทเพลงแห่งการรักษา
จงขาดสะบั้น ย่า
กำจัดปีศาจ
จงสัมผัสความพิโรธ
อ๋อ ไอ้ยา
เลือดของฉันร่ำร้อง
โลหิตของศัตรู
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
รับไปซะพลังแห่งอัศนี
ยอ แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก
เออได้เวลาปิดฉาก
จงกลายเป็นเท่าธุลี
อ๋อ กิเลสดับศูนย์
ตายซะ
กำจัดปีศาจ
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ขอให้หน้าตลกสิ้นดี
ด้วยคาแห่งแสง
ความโกรธของข้า รับไปซะ
ฮะส่งเสริมคุณธรรม
จงกลายเป็นเท่าธุลี
แสงแห่งการพิทักษ์เสีย
แทงทะลุให้หมด
เสร็จข้า
กำจัดปีศาจ
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
ย่าได้เวลาปิดฉาก
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
อ๋อ กิเลสดับศูนย์
เยอะ
จงกลายเป็นเท่าธุลี
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
จงคุกเข่า
จงสัมผัสความพิราบ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
คุณธรรมพิพากษา
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
โฟติน่า
โลกสวรรค์ลุย ยา ยา
ผนึกจะยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
อ๋อ
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
จงขาดสะบั้น ย่า
อ๋อ ไอ้ยา
ไหลซะ
เริ่มคอนเสิร์ตเลยดีไหมคะ แล้ว เยอะ แสงแห่งการพิทักษ์เยอะ
จงกลายเป็นเท่าธุลี
บทเพลงแห่งการรักษา ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
สามสี่ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊ม
แทงทะลุให้หมด
ฮะส่งเสริมคุณธรรม
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ดาบบุปผาเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซาก
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
รับไปซะพลังแห่งอัศนี
ได้เวลาเป็นครั้ง
จงกลายเป็นเท่าทุลี
จ๋า
ยา
จงขาดสะบั้น ย่า
อ๋อ กิเลสดับศูนย์
ฮะ
เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู อย่า
ที่เหลือด้วย
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
แสงแห่งการพิทักษ์ ยา
จงคุกเข่า เมฆฝนก่อตัวแล้ว
เทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
อ๋อ ไอ้ย่า
จงกลายเป็นเท่าทุลี
กำจัดปีศาจ
จ๋า
บทเพลงแห่งการรักษา
จงสัมผัสความพิโรธ
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
ได้เวลาเป็นครั้ง
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
มาเว้ย
ส่งเสริมคุณธรรม
เจอเมตาอินเดียกูเป็นไง เก่งนะเหรอ
ล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
เหี้ย
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา ยิ่งขึ้น
จงกลาย
มาเว้ย
เป็นเท่าทุ
ตราบใด ตราบใดที่ไอ้ ใครชื่อดวงไอ้ลี ลีกูไม่เป็นอะไร กูไม่เป็นอะไรล่ะ บอกเลยจังหวะเนี้ย
แสงแห่งการพิทักษ์
แต่เข้าไปอันเนี้ย อืมอืมอืม อืม อืมแต่เข้าไปโดยเฉพาะหมัดฮุกกู
รับไปซะพลังแห่งอัศนี
มาครับ <laughs> สามร้อยโดนหยาม บอกเลย
เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของ
โควงโควิดกูไม่มี ซีกูไม่เยอะ
ตาแห่งแสง
กูใช้แต่ พี่ลีเนี่ยเป็นไง มาเดมึงมาเด
จงลืมตา
ไม่เป็นไรอันเนี้ย
สีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของ
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิว เฮียมันตัดตัดฮิวกูลดไปโคตรเยอะดีมาก ตีอืมถ้าตันนะมึงนะ บาปกรรม ตัดมันออกไปดิ
คุณธรรมพิพากษา
อืม เออ โอ้ติดเดทตอนนี้คือไม่ไม่น่าดีเท่าไหร่ดีมาก
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
อืม อืม สภาพเนี้ยนะครับต้องเก็บ ต้องเก็บไอ้นี่ไว้เล่น ต้องเก็บแบบ กำจัดปีศาจไว้เล่นไม่งั้นคือ
โลกสวรรค์
นี่ไปก่อน
ลุย
นี่มีตายเกิดรีไม่มีตายเกิด อืม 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 อืม
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
เปลวไฟเอ๋ยจงลุกชน
นะ
กิเลสดับศูนย์
ไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้
ล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้
ไทยมันตายหรือยังนะ
ท่าน
แก่พวกเรา
ตีมากยกโล่ขึ้นมา
เทพธิดา มอบพลังแก่โลก
ยกโล่แล้วฮิวขึ้นมา เอ้า
จงกลาย
แทงใครดีมาก ฮิวขึ้นมาก่อน อืม อืม
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
มึงอย่าหลุดตอนนี้นะหำหมา ไม่สตันไป
ได้เวลาเป็น
ไม่ต้องเล่นดอกทอง <laughs> จังหวะนี้โคตรหยาบ
แสงแห่งการพิทักษ์
โคตรหยาบ
พยายามจะ
เป็นไงมึงตายแล้วเป็นไง
เยอะ
หืม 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 นั่งย่อ
บทเพลงแห่งการรักษา
สวย นี่ เดี๋ยวขอเดี๋ยวแป๊บนึง เหลือเท่าไหร่ เหลือสามสิบเก้าวิได้ ไม่ใช้ skill ตีมึง อ่ะ มึงจะเหลืออะไรสิมังมาแล้วใช่ไหม
น่าตลกสิ้นดี
นี่มา ปึ๊บมามึงพนมมือแล้ว กูมีสองพนม
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
อ่าติดไปอีก
แข็งแกร่ง
บอกเลยจังหวะเนี้ยกูหวานเจี๊ยบหวานเย็น
ยิ่งขึ้น
ไม่เป็นไร
เป็นเท่าธุลี
เพิ่มเกาะ เพิ่มเกาะไม่ไม่เพิ่มแม่งละ กำจัดปีศาจ พร้อมกับรูดี้แทงสวน <laughs> เจอเมตากูเป็นไง ช่องอื่นก็ใช้โควิดช่องกูใช้อะไรไม่รู้นี่ สามร้อย สามร้อย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอก ไม่ทำคลิปบอกแล้วผมบอกแม่งตอนนี้แหละเดี๋ยวสำหรับคนที่แบบ มาดูนะสิบแปดนาทีนี่ที่คุมดูนะครับบอกเลยว่าตึงจัดจัด เฮ้ย ถ้ากูมีกล้องเนี่ยกูอยากจะโชว์แล้วกูยิ้มท่าไหนนะตอนเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> เมตา เมตาอะไรกูเนี่ย สุดยอดครับผม ปกคลิปนี่กูจะเอาเฮเลเนียครับ อืมกูจะเอาหลวงลีขึ้นขึ้นหน้าปก เดี๋ยวเราไปบอกของดีกว่า <laughs> โคตรโคตรมึน โอ้ ผมลองใช้โควิดแล้วนะมันมันไม่รุ่งไอ้เหี้ยแม่งมันมันซีไม่เยอะมันตาย มันตายง่ายอ่ะเออ มิลคีผม ซีศูนย์อย่างเงี้ยยอนฮีผม ซีหกก็จริงครับแต่ตัวอื่นคือแบบไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยยืนไม่อยู่ หวานเจี๊ยบ หวาน ปัด เอาเรื่อง ไป โอ้ย เดี๋ยวคนดูเดี๋ยวคนดูแน่นก่อนอีทำไมมันไปชั้นอื่นไม่ได้นะ <laughs> ยังคิงไปไป ผมไปบอกของดีกว่าครับ อ่าแพ็คเด้งอ่านี่สี่ดาวเออนี่หกดาวอืม เหี้ยไม่มีเงินเติมเอาไว้ก่อน มา
ตัวร่างความยุติธรรม
อ่าใช้ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เราจะไปทางทางไหนดีวะที่มันจะบอกได้ มันเข้าไม่ได้เอ้ยมันเข้าได้อยู่นี่วะอ่ามันเข้าได้อยู่ ลีน่าครับ ลีน่าคือใส่เป็นเซตเลือดเลยคือหาเลือดมาถมเท่าไหร่ยิ่งดีเลือดแล้วก็ถมด้วยลดความเสียหายนะครับ คือฮิวเมื่อกี้ถ้าผมฮิวตึงๆจริงๆอ่ะ สี่พันห้าร้อย หรือ สี่พันเอ็ดร้อย นี่แหละผมจำไม่ได้ ดังนั้นใส่เลือดใส่แหวนแหวนชุบไว้ด้วยคือเผื่อมันตายนะคนที่ขึ้นมาสามร้อยเนี่ยคุณต้องมีแหวนอำนาจหรือแหวน แหวนซอมบี้หรือแหวนตายเกิดอยู่แล้ว อืม คุณใส่ให้แม่งให้หมดเลยเป็นห้าวง ถ้าคุณเผลอเผลอขึ้นขึ้นมาโดยเวลน้อยๆก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นคือเล่นเป็กกันไป สำหรับคนที่ขึ้นมาได้โดยที่แบบ ไม่ได้มีของอะไรเยอะ รูดี้ รูดี้เนี่ย ซี หก เนี่ยผมกดมาจาก อ่าวันที่เขาแจก เจ็ด เค นะครับถ้าคุณถ้าคุณแบบไปกดวาเนซ่าคุณเอาทีม คุณคุณเอาแบบ ทีมโควิดผ่านเลย แต่ถ้าคุณกด กดไอ้พวก ตัวอื่นนะอันนั้นอีกเรื่องนึงแล้วผมว่าต้องไปหาทางผ่านอีกเรื่องนึงเนาะ เผื่อไปกดวาเนซ่าถ้าเผื่อกด อะไรล่ะกดรูดี้ก็แบบผม อ่าอาจใช้ทีมถึกถ้าคุณไม่มีอลิสผมว่าถ้ามีอลิสเปลี่ยนอลิสแทนลีน่าก็น่าจะดี อาจจะนะแต่ว่าลีน่ากับไอ้ตัวเนี้ยของผมมัน combo กัน รูดี้ของผมเนี่ยมัน มันต้านผลเจ็ดสิบ ไอ้นี่มันมีมีต้านผมอีกสามสิบสี่ดังนั้นคือมันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขนาดนั้นมันก็ยัง ขนาดนั้นมันก็ยังก็ยังแบบติดสถานะอยู่นะครับ เนี่ยต้านผลสามสี่ ให้พันธมิตร <coughs> อ่ะ ยูอียูอีนี่ไม่ต้องใส่เซตเลือดแม่งแล้วผมลองดูแล้วแม่งมันเปาะยูอีนี่เปาะกับลีน่าจัดเลยครับ ยูอีนี่ใส่เซตบล็อกทำยังไงก็ได้ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับถ้าดีนะทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอย่าทำให้ damage มันเกินมาไม่งั้นใครเนี่ยจะเจาะหัวคุณแน่นอน อืม ดังนั้นคือไปทำเอาเองไปบิ้วเองนะ บิ้ว บิ้วเลยอันนี้ผมก็บิ้วเอาป้องกันป้องกัน ตาบล็อกลดความเสียหาย ทำเองก็ได้ให้บล็อกมันมันร้อยแล้วก็พวกเลือดพวกอะไรเนี้ยมันเยอะเนาะป้องกูป้องกันใส่แหวนชุบเข้ามาด้วยอันนี้ก็ยังไม่ถึงตายเลยมั้งเมื่อกี้อืม ฮิลิเนียนี่ก็ตัวเด็ด ฮิลิเนียเนี่ย passive มันเนี่ย ถ้า อ่า ฟื้นฟูไหนวะ เปลี่ยน เนี่ย เอช พี H อ่าพลังป้องกันเยอะเท่าไหร่อ่ะมันมันจะเพิ่มมันจะเพิ่ม เอช พี ให้เพื่อนมากเท่านั้นแต่ว่าผมว่ามันมันตายง่ายไปหน่อยผมเลยใส่ แล้วโดยไอ้ใครไอ้ด่าน สามเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ ด่านสามเนี่ยมัน ไอ้โอ้ยกูละติดภัยด่านสามอ่ะ มันเป็นภัยเอ้ยไม่ใช่มันใครใครใครด่านสามเนี่ยกูโอ้ยกูมึนไปหมดแล้วเนี่ยดีใจครับมึน ไปหมด ใครด่านสามอ่ะมันไม่สนเกาะมันตีเราไม่สนเกาะแล้วใช่ล่ะเราไปใส่ไปมันก็ถลุงเราตายห่านี่เกาะไม่ค่อยดีแล้วนะพันแปดแต่เลือดหมื่นสามยืนอยู่ได้ นะจุดจุดหนึ่งมันไม่ได้ยืนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จ๋าเมื่อกี้ก็เกือบหล่นเหมือนกัน มันอยู่ที่ดวงด้วยครับ อ่ะไอเนี่ยคือ เฮโรเนียเนี่ยใส่เซตเลือดมาเลยนะครับเซตเลือดมาเซตเลือดมาป้องกันมาเยอะก็ดียิ่ง ยิ่งเลือดยิ่งป้องกันเยอะก็ดีนะครับพวกอาวุธไอเนี่ยคือ เข้าเป้านะครับเข้าเป้าเนี่ยมันดีกับตัวไหนนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย <coughs> ไอ skill เนี่ยแสงศักดิ์สิทธิ์จากฟ้าเนี่ยไอเนี่ยพลาดเป้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นใครแม่งมันก็ยังตีไม่พลาดเป้าโกงจริงๆมึงโกงกูมากๆแล้วก็ นี่ก็ลดความเสียหายนี่ก็ลดความเสียหายนะ ทุกๆทุกๆเกาะของผมเนี่ยมันจะมีเข้าเป้าเห็นไหมเข้าเป้าผมสี่สิบ อย่างอื่นคือก็ไปถมเอาพวกเลือดพวกเดฟไปผลถมเอานะครับอืม น่าจะโอเคนะใส่ ใส่แหวนนี่มาด้วยอ่ะลี ลีนี่ตัวเด็ดที่สุดของเซตนี้นะครับ ลีนี่ใส่แหวนเด็ดเลยลีนี่คือไม่ต้องสนเลยครับ คือถ้ามัน ถ้ามันมันเนี่ยใส่เซตไอ้ ต้านทานอยู่แล้ว ตัวของมันเองอ่ะ ไม่ติดอยู่แล้วแหละไม่ติดสถานะ ถ้าตัวไม่ติดสถานะ แม่งก็ก๊อตเลยในนั้นอ่ะเพราะมันมีแต่กายภาพ คือมึงใส่มันก็ได้ให้มันแรงๆไปเลยผลเข้าเป้าคือตีแม่งให้มันมันแบบติดเข้าเป้าติดอะไรไปเลยนะครับ อืมโอ้นี่อย่างดีครับในต้านทานนะนี่ก็มีทั้งต้านทานมีทั้งเข้าเป้า คือแล้วแต่ของที่จะบิ้วกัน ผลเข้าเป้าผมเก้าสิบต้านทานผมแปดสิบ ลีน่าอีกสามสิบสี่นี่มันเกินไปแล้วแต่ผมก็ช่างแม่มันยัดยัดไปเลยนะครับอันนี้ก็ลดความเสียหายมาอันนึง แล้วก็ตาบล็อกอันหนึ่ง ใส่ไอ้รูอืม รูผมก็ห้าดาวมันก็ไม่ได้บวกอะไรมาก บวกเพิ่มพลังป้องกัน คุณไม่มีรูคุณก็ใส่ไอ้คีก็ได้ไม่คีก็ไอ้ตัวใหม่อ่ะอืมไอ้ไอ้อะไรอ่ะ <laughs> สุดว่ะ เซตนี้ <laughs> จะตัดคลิปแยกดีกว่าแค่คิดแค่คลิปไอ้ ผ่านสามร้อยมันก็นานแล้วอะ สำหรับใครที่ถามในเซตนี้นะครับ ถ้าใครไม่ผ่านเซต กูลิ้นพันกันไปหมดแล้วถ้าใครไม่ผ่านในเซต โควิดมาลองเซตนี้ดูก็ได้ครับถ้าถ้าไม่เอาลูดี้ ถามว่าจะเอาตัวไหนใช่ไหมครับ ผมว่าไอตัวไอสามไอสี่ตัวเนี้ยผมว่ายืนพื้นแต่ถ้าไม่เอาลูดี้เอาตัวไหนใช่ไหม ผมว่าเป็น เป็นไอโคอี้อ่าโคอี้หนึ่งกับอีวานหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ระหว่างเนี้ย ผมว่าน่าจะ work โคอี้เนี่ยคือกัน กันช็อตไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดสถานะอื่น มีล้าง buff ด้วยเวลาที่แบบมันใส่เรามาแล้วเรา อยากจะล้างมันฟื้นฟูใช่ป่ะเออมันฮิวไม่ขึ้นเออมันมีล้างฟื้น ล้างของไอเอสอ่ะเออ ผมว่านั่นนั่นก็น่าจะเล่นสะดวก อืมไปกด skill อื่นได้เลยอ่ะไปกดฮงกดฮิวแต่รูดี้มันก็ดีตรงที่แบบการสถานะ สาม สาม turn ดังนั้นมันก็ดีไปอีกแบบ ดังนั้นคือตัวไม่ได้ไก่นะครับ <laughs> อยู่ที่เราเอามาใช้ เนาะ โอเคน่าจะจบแล้วแหละ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมซีรีส์นี่นะครับ อย่างตึง บอกเลย <laughs> ว่าผมขอไปขำคนเดียวดีกว่ามีความสุขแล้วโอ้ ใบเลือก เจ็ด เค ขอดูหน่อยสิ ใบเลือก เจ็ด เค นี่ เลือกตัวอะไรก็ได้ใบเลือกนะครับไม่ใช่ใบสุ่มนี่ เดี๋ยวก็จะมาเดี๋ยวเรามาทำซีรีส์นี้ต่อผสมเอา เจ็ด เค ดูดิฮ่าเอ้ยอย่างเกลือ อย่างเกลือจริงๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามา ผสมดูแล้วว่าเราดูที่มันจะออกตัวอะไรถ้ามันออกตัวที่แบบมันไม่ซ้ำเนี่ย ไปเลือกอีกหนึ่งตัวคือจบเลยสมมุติมันออกโรซี่เลือกไพ่มาจบ มีสามตัวใน ไอ ดี เฮ้ยหวานเจี๊ยบ ไปแล้วครับผม ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชม ในที่สุดเราก็มาถึงหอคอยสิ้นสุดได้ ไม่คิดว่าจะมาถึงจริงๆ ฝืนจริงๆครับ ความเร็วก็ไม่ต้องไปสนแม่งมันยัดแม่งแต่ของแบบ ให้มันเปิดก่อนไปเลย แล้วก็ไปวัดดวงเอาอีกที ไป ไปแล้ว นาน นานเกินแล้ว รักทุกคนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ